สวัสดีครับ วันนี้ AppleGreen จะพามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ Protection ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์กันนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลยครับ AppleGreen ไม่ได้มีจำหน่ายแค่อินเวอร์เตอร์ เรายังมีอุปกรณ์ Protection และอุปกรณ์อื่นๆ จำหน่ายอีกด้วย ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ Protection ที่ใช้งานกับอินเวอร์เตอร์ระบบ Off Grid Hybrid รุ่น Green Plus 24 โวลต์ 3,500 วัตต์ โดยอุปกรณ์ที่เราจะเลือกใช้มีดังนี้ ด้านแผงโซลาร์เซลล์ประกอบด้วย Surge DC 1,000 โวลต์ เบรกเกอร์ MCB DC 3 โพล 32 แอมป์ 800 โวลต์ ฟิวส์ DC 1,000 โวลต์ 32 แอมป์ กล่องใส่ลูกฟิวส์ 1,000 โวลต์ 32 แอมป์ ด้าน AC Input Inverter ประกอบด้วย LCD AC Multifunction เบรกเกอร์ MCB AC 2 โพล 63 แอมป์ 400 โวลต์ Phase Protection 63 แอมป์ และ Surge AC 2 โพล 385 โวลต์ 40 KA ด้าน AC Output Inverter ประกอบด้วย LCD AC Multifunction เบรกเกอร์ MCB AC 2 โพล 63 แอมป์ 400 โวลต์ และ Phase Protection 63 แอมป์ ที่ AppleGreen เรามีอุปกรณ์ Protection สำหรับงานโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร ไว้คอยบริการลูกค้าแบบที่เดียวจบ ควรเลือกใช้อุปกรณ์และคำนวณให้ถูกต้องเหมาะสมกับเครื่องอินเวอร์เตอร์และระบบที่ใช้งาน เพื่อป้องกันความเสียหายและเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ เพียงเท่านี้อินเวอร์เตอร์ของท่านก็จะปลอดภัย เพราะมีระบบ Protection คอยป้องกันนั่นเองครับ ท่านใดสนใจหรือต้องการปรึกษา สามารถเข้ามาพูดคุย ปรึกษาทีมช่างผู้เชี่ยวชาญจาก AppleGreen ได้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และพบกับสาระดีๆจากทาง AppleGreen ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ